PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ จากครั้งก่อนที่เราพูดถึง digital twin ว่าเป็นเหมือนเงาสะท้อนที่มีชีวิต วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องการสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ โดยจะเน้นที่ 2 ส่วนสำคัญเลย ก็คือข้อมูลที่เหมือนเป็นเชื้อเพลิงนะคะ กับแบบจำลองหรือโมเดลที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนค่ะ
ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากเลย คือการสร้างเนี่ยมันต้องเริ่มจากการมีข้อมูลที่แม่นยำมากๆ จากตัวสินทรัพย์จริง ๆ เพื่อให้เราเห็นภาพการทำงานของมันก่อน แล้วจากนั้นค่อยมาสร้างส่วนที่เป็นสมอง หรือตัวแบบจำลองเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็คาดการณ์สิ่งต่างๆ ครับ
งั้นเราเริ่มกันที่หัวใจหลักก่อนเลยนะคะ ก็คือข้อมูลสินะคะ ถ้าไม่มีข้อมูลนี่ digital twin ก็คงเป็นแค่โมเดลนิ่ง ๆ เลย การรวบรวมข้อมูลนี่เหมือนสร้างระบบประสาทให้มันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นก็คือพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ นี่แหละครับ มีตั้งแต่แบบพื้นฐานที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้ว อย่างวัดอุณหภูมิ ความดัน การไหล ค่า pH ค่า DO อะไรพวกนี้ แต่นอกเหนือจากนั้นก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นอย่าง PAT ที่เรียกว่า Process Analytical Technology นะครับ
PAT เหรอคะ อันนี้มันช่วยให้เห็นอะไรต่างไปจากเซ็นเซอร์พื้นฐานคะ
อ๋อ มันจะลึกขึ้นไปอีกครับ อย่างเช่น NIR หรือ Raman พวกนี้จะช่วยให้เห็นส่วนประกอบทางเคมีข้างในได้เลยแบบ real time หรือ acoustic sensor ที่จับการสั่นสะเทือนเพื่อดูเรื่องการตกผลึกอะไรแบบนี้ได้ หรือแม้แต่ machine vision ที่เป็นเหมือนตา คอยดูตำหนิเล็กๆ น้อยๆ อย่างฟองอากาศ หรือว่าเม็ดยาสมบูรณ์ดีไหม
โห เหมือนติดประสาทสัมผัสขั้นสูงให้เครื่องจักรเลยนะคะ แล้วข้อมูลเยอะแยะจากเซ็นเซอร์พวกนี้มันไปไหนต่อคะ
ครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลก็จะถูกส่งไปรวมที่ระบบควบคุมอย่าง SCADA หรือ DCS ก่อน ซึ่งพวกนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการของโรงงานนะครับ แล้ววิศวกรก็จะดึงข้อมูลออกมาแบบ Real Time ผ่านโปรโตคอลมาตรฐานอย่าง OPC UA ซึ่งเป็นเหมือนภาษากลางให้ระบบต่างๆ คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อค่ะ พอได้ข้อมูลมาแล้ว การจัดเก็บก็น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่งั้นคงกระจัดกระจาย
สำคัญมากครับ ข้อมูลจะถูกเอาไปเก็บในระบบที่เรียกว่า Data Historian อันนี้เป็นฐานข้อมูลแบบพิเศษเลยนะครับสำหรับข้อมูลที่เป็นอนุกรมเวลาหรือ Time Series โดยเฉพาะ ข้อดีคือมันเก็บข้อมูลปริมาณมหาศาลได้ดี บีบอัดเก่ง เรียกใช้เร็ว แล้วตามหลัก GMP โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยาเนี่ยเขาถือว่าเป็นแหล่งเก็บข้อมูลดิบหรือ raw data ที่เป็นทางการเลยครับ
แต่ข้อมูลดิบที่เป็นแค่ตัวเลขอย่างเดียว มันอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่มากนักหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลย ข้อมูลดิบๆ ถ้าไม่มีบริบทนี่แทบจะไร้ความหมายเลยนะครับ เราเลยต้องทำสิ่งที่เรียกว่า contextualization
Contextualization.
ครับ ก็คือการเพิ่มบริบทเข้าไปให้ข้อมูลจากเดิม ที่อาจจะเป็นแค่ tag 2045 จุด value เท่ากับ 75.1 เราต้องทำให้มันมีความหมายว่า อ๋อ นี่คือค่าอุณหภูมิอากาศเสียนะ ที่ 75.1 องศาเซลเซียส จากเครื่องอบ dryer -02 ในช่วง Main Drying ของการผลิต batch หมายเลข B2025-06-001 อะไรแบบนี้ บริบทพวกนี้ล่ะครับ ทั้งรหัสรุ่นผลิตอุปกรณ์ ช่วงเวลาในกระบวนการ มันทำให้ข้อมูลมีความหมาย เอาไปเปรียบเทียบ วิเคราะห์ หรือสร้างโมเดลต่อได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเอาไปติดป้ายกำกับให้ข้อมูลทุกชิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเรามีข้อมูลดีๆ พร้อมบริบทแล้ว ก็เหมือนมีวัตถุดิบชั้นเลิศ ทีนี้ก็มาถึงส่วนเครื่องยนต์ที่จะเอาข้อมูลไปใช้จริง ก็คือแบบจำลองหรือโมเดล อันนี้มีกี่แบบให้เลือกใช้บ้างคะ
หลักๆ เลยมี 3 แนวทางครับ แบบแรกคือแบบจำลองเชิงกลไกหรือ mechanistic model ที่เรียกว่า white box อันนี้คือสร้างจากความเข้าใจกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยาล้วนๆเลยครับ พวกสมการสมดุลมวล พลังงาน จลพลศาสตร์ต่างๆ ข้อดีคือเราจะเข้าใจกลไกที่เกิดขึ้นจริงๆ ทำนายผลนอกกรอบข้อมูลที่เคยเห็นได้ดี แต่ข้อเสียก็คือมันสร้างยาก ต้องใช้ความรู้ลึกซึ้ง และก็ซับซ้อนพอสมควรครับ
เหมือนเรารู้แบบละเอียดเลยนะคะ ว่าข้างในมันทำงานยังไงทุกขั้นตอน
ใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้น ส่วนแนวทางที่ 2 จะตรงกันข้ามกันเลย คือแบบจำลองเชิงประจักษ์หรือ data driven model ที่เรียกว่า black box อันนี้เราปล่อยให้ข้อมูลเล่าเรื่องเองเลยครับ ใช้ข้อมูลในอดีตเยอะๆ มาสอนโมเดล โดยใช้เทคนิคทั้งสถิติหรือ machine learning อย่างพวก regression neural networks อะไรพวกนี้
อ๋อ เหมือนเวลาเราหัดขี่จักรยานที่แบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยจนขี่เป็นเอง โดยที่ไม่ต้องรู้สมการฟิสิกส์เบื้องหลังเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย ข้อดีคือมันสร้างได้เร็ว ถ้ามีข้อมูลเยอะพอนะครับ เหมาะกับระบบที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจกลไกทั้งหมด แต่ข้อเสียสำคัญคือ เรามักจะอธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันถึงให้คำตอบแบบนั้น ก็เลยเรียกว่ากล่องดำ แล้วก็มักจะทำนายผลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเจอสภาวะที่ต่างจากข้อมูลที่เคยใช้สอนมันมาก ๆ
แล้วแบบที่3ล่ะคะ มีทางสายกลางไหมคะ
มีครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วย คือแบบจำลองแบบผสมหรือ Hybrid Model ที่เรียกว่า Gray Box อันนี้คือการเอาข้อดีของสองแบบแรกมารวมกันเลยครับ เราใช้โครงสร้างหลักจากความเข้าใจเชิงกลไก หรือ White Box เท่าที่เรามี แต่ในส่วนที่มันซับซ้อนมากๆ หรือเรายังไม่มีสมการอธิบายที่ชัดเจนพอ เราก็ใช้พลังของ Data Driven หรือ Black Box เข้ามาช่วยเสริมตรงนั้น
โห ผสมกันได้ด้วย น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าเราอาจจะไม่ต้องเลือกระหว่างความเข้าใจลึกๆ กับความแม่นยำจากข้อมูลเลย มีตัวอย่างไหมคะว่ามันทำงานร่วมกันยังไง
ครับตัวอย่างที่ชัดๆ ก็อย่างเช่น การจำลอง bioreactor ในการผลิตยาชีวภาพ เราอาจจะใช้สมการสมดุลมวลสารตามหลักการ White Box มาจำลองการเติบโตของเซลล์ การใช้สารอาหาร ซึ่งอันนี้เราค่อนข้างเข้าใจดี แต่ในขณะเดียวกัน เราอาจจะใช้ Neural Network Black Box ที่เรียนรู้จากข้อมูลการผลิตจริง มาช่วยทำนายการเกิดสารปนเปื้อนบางอย่าง ที่กลไกมันซับซ้อนคาดเดายาก ผลที่ได้ก็คือ โมเดลที่ทั้งน่าเชื่อถือตามหลักการ แล้วก็แม่นยำในการทำนายผลลัพธ์จริง ๆ ด้วยครับ
สรุปได้ว่าการจะสร้าง digital twin ที่ใช้งานได้จริงเนี่ย ต้องเริ่มจากการวางรากฐานด้วยข้อมูลคุณภาพสูง ที่มีบริบทชัดเจนมากๆ แล้วจากนั้นก็ค่อยเลือกเครื่องยนต์หรือแบบจำลองที่เหมาะสมกับปัญหาที่เรามี อาจจะเป็น white box ถ้าเรารู้ลึกรู้จริง black box ถ้าเรามีข้อมูลเยอะมาก แต่ระบบซับซ้อน หรือแบบผสม gray box ที่ดูจะยืดหยุ่นแล้วก็ให้ประสิทธิภาพสูงนะคะ
ถูกต้องเลยครับ พอเรามีทั้งเชื้อเพลิงที่ดี คือข้อมูลพร้อมบริบท และมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง คือแบบจำลองที่เหมาะสมแล้วเนี่ย digital twin ต้องพร้อมที่จะทำงานให้ข้อมูลเชิงลึกกับเราแล้วล่ะครับคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ ในเมื่อแบบจำลองไฮบริดมันเปิดโอกาสให้เราผสมผสานความเข้าใจเชิงทฤษฎี เข้ากับพลังของข้อมูลได้ดีขนาดนี้ แล้วมันจะมีระบบไหนในโลกอีกไหม ที่จะซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจำลองมันขึ้นมาได้ ถ้าเรามีความรู้และข้อมูลที่มากพอจริง ๆ